ปรากฏการณ์ใหม่ พร้อมแล้ว ซี ที เอช Broadband ที วี พร้อมแชร์พรีเมียร์ลีกสดๆ ตลอดฤดูกาล ครบทุกความบันเทิงสำหรับทุกคนในครอบครัว ด้วยช่องคุณภาพระดับโลกกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่อง และช่อง เอช ดี มากถึง สามสิบเอ็ด ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่า เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
C T H. We share.
ซี ที เอช กระบี่ ติดต่อกระบี่เคเบิลทีวี ศูนย์ เจ็ด ห้า หก สอง ศูนย์ สาม แปด สอง
Car Corner มุมดีๆ ที่มีแต่เรื่องดีๆ เรื่องรถมือสอง มุมของคนรักรถมือสอง ทั้งซื้อขายแลกเปลี่ยนที่เราใส่ใจในทุกรายละเอียดของรถมือสอง และลูกค้าคนสำคัญ รถต้องชั้นยอดกับลูกค้าชั้นเยี่ยม ออกรถง่ายๆ เท่าที่คุณคิด อุ่นใจในทุกรายละเอียดที่ Car Corner พร้อมโซน Car Care ที่ Clean Corner มุมล้างรถระดับมาตรฐานกับโปรสุดพิเศษ ล้างรถครบ สาม ครั้ง ล้างฟรี หนึ่ง ครั้ง และโซนกาแฟที่โกปีเดอะคาร์มุมคลาสสิกของคอกาแฟ กับอีกหนึ่งโปรพิเศษ ดื่มครบ สิบ แก้ว ฟรี หนึ่ง แก้ว มาตรฐานทุกการบริการ อุ่นใจในทุกรายละเอียดเรื่องรถมือสอง และทุกโซนบริการที่ Car Corner ตรงข้ามปากทางเข้าวัดถ้ำเสือ เยื้องบิ๊กซีกระบี่ Car Corner โทร ศูนย์ เจ็ด ห้า หก หก สาม สอง สาม สี่ ศูนย์ แปด หก แปด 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 สี่ เก้า เจ็ด และ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า สาม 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 แปด หก รถสวย รถดี มีที่ Car Corner
Car Corner.
หากใครคนหนึ่งมีคำถามสักวันคุณอยากจะพบใคร คำตอบในใจคือใครที่คุณต้องการ เธอคือคนที่ดีเพราะใครๆต่างพากันชอบเธอ
I see the way he walks into the room and then he speaks. So sweet, every word from his lips is like honey. I know he loves me. Hear the way he sings and the way he strums his instrument, the way he jams and the way he treats his family. He's funny. I'm finally writing you a love song, baby.
หากใครคนหนึ่งมีคำถามสักวันคุณอยากจะพบใคร คำตอบในใจคือใครที่คุณต้องการ เธอคือคนที่ดีเพราะใครๆต่างพากันชอบเธอ เธอคือคำตอบที่
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับ ผมเนี่ยนำท่านผู้ชมมาอยู่ที่ใจกลางเมืองภูเก็ตเลยครับอยู่ร้านหมี่ต้นโพนะครับตรงข้ามกับ หอนาฬิกาติดกับ วัดอะไรรู้ตัว ติดกับศาลเจ้านะครับร้านนี้เนี่ยถ้าเกิดมาถามคนภูเก็ตว่า เราอยากจะหาของอร่อยทานที่เป็นอาหารของภูเก็ตเลยเนี่ย คิดว่า ห้าในสิบคำตอบต้องมีร้านหมี่ต้นโพอยู่ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่าวันนี้ร้านหมี่ต้นโพเนี่ยมีอะไรให้เราทานนะครับ ร้อน หอมเครื่องแกง เผ็ดนิดหน่อยแล้วก็มีความหวานด้วย อันนี้เป็นหมี่ต้มยำ ไข่ไข่ของไข่ อืม เมนูหลักครับ เป็นหมี่ฮกเกี้ยนนะครับซึ่งแต่อันนี้เนี่ย คงจะเป็นออกแนวฟิวชั่นหน่อยก็คือเป็นหมี่ฮกเกี้ยนต้มยำนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องเราเป็นคนสั่งให้เขากินไปน้องไป อ๋อท่านผู้ชมครับ นอกจากทอดมันแล้วนะครับก็ยังมีนี่ ห่อหมก
บางสิ่งในใจฉันอาจทำเธอลำบาก ก็ปล่อยเธอลอยอยู่บนฟ้าเขามองดูเธอจากพื้นดิน แค่เพียงได้เห็นเธอฉันก็สุขใจแล้วแม้ฉันเป็นคนที่ประทับใจเธอเช่นกันแต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะพูด
แล้วก็ยัดใส่ปากครับ อืม อร่อยเด็ด
ไกลๆอย่างนี้ต่อไปได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ก็พอแล้วไม่มีเงื่อนไขใดๆในความหวังดีแค่ได้ชอบเธออยู ตอนนี้ ก็ถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอแต่ถ้าวันหนึ่งเธอเหนื่อยล้าจากเรื่องต่างๆจนเธอรู้สึกว่าโลกนี้เหมือนกับไม่เหลือใคร
หลายเมนูที่ลองชิมเข้าไปเนี่ย จะมีความหวาน นิดๆปนอยู่แทบจะทุกเมนูไม่ว่าจะเป็นทอดมันนะครับห่อหมกแล้วก็หมูสะเต๊ะแต่ว่าเป็นความหวานที่ ที่เหมาะสม นะครับไม่ได้ไม่ได้หวานมากเกินไปแต่หวานหวานให้ให้อาหารมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กินแล้วมันมันมีความสุขครับกินแล้วมันไม่ ไม่ดุเดือดแล้วก็ไม่ทรมานนะครับถือว่า เมนูนี้ เห็นน้องตองกินแล้วขอชิมด้วยได้ไหม น้องตองไม่กินก้านเรากินก้านให้แล้วกันนะ นี่ครับ สงสัยอันนี้เราเอามาตั้งไว้ มาตั้งรอกล้องนานไปนิดเส้นเริ่มนิ่มแล้วฮะ ผมใส่ปลาหมึกไว้หนึ่งนะครับ ใส่กุ้ง แล้วก็มีหมูด้วยเหรอ ราดหน้ารวมเลยเหรอเนี่ย อ๋อ อืม ไม่ต้องปรุงเลย เป็นรสชาติ อร่อยเลย แต่ว่า ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบ ที่ มันมีรสชาติเปรี้ยวเผ็ดหน่อยนะครับแค่เติมพริกกับน้ำส้ม จบเลยเลิกพูดเรื่องอื่น ราดหน้าของตองทานกินได้หมด อืม อันนี้เป็นกระเพาะปลาผัดแห้งนะครับ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นจิ๊กโฉ่ว ใส่เยอะเปรี้ยวๆหอมๆนะครับ กินกระเพาะปลามันฟุ้งไปหมดเลยน้องตองน้องตองเคยกินกระเพาะปลาอร่อยอร่อยไหมครับ คือมันจะไม่ มันจะไม่หืนน้ำมันนะครับแล้วก็หอมกระเพาะปลาซึ่ง อันนี้เนี่ยแล้วก็มีกลิ่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กลิ่นคั่ว กลิ่นคั่วของกระทะปนๆเข้ามาด้วยเนี่ยทำให้ เมนูนี้รู้รู้สึกถึงความ เอ่อเป็นโบราณของคนภูเก็ตได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับกระเพาะปลาผัดแห้งครับสำหรับรายการหรอยรอบเมืองเราสองคนนะครับนำท่านผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต ร้านหมี่ต้นโพอยู่ตรงวงเวียนหอนาฬิกาเลยน้องๆ ทำไมเขาถึงเรียกหมี่ต้นโพ อืมมีต้นโพใหญ่อยู่ข้างหลังเราหนึ่งต้นนะครับ สามารถที่จะหาที่จอดบริเวณนี้ได้เลยแล้วก็เดินมารับประทาน แล้วก็มีเมนูให้ทานเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นหมูสะเต๊ะนะครับหมี่ฮกเกี้ยนหรือว่า หมี่ต่างๆราดหน้าต้มยำ แล้วก็พวกกระเพาะปลาผัดแห้งถือว่ามาภูเก็ตแล้วเนี่ยอย่าพลาด ต้องมาที่ เราสองคนวันนี้ไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ ก็ถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอ หากเราใกล้กันมากกว่านี้สักวันมันอาจจะไม่ดี บางสิ่งในใจฉันอาจทำเธอลำบาก ก็ปล่อยเธอลอยอยู่บนฟ้าเขามองดูเธอจากพื้นดิน แค่เพียงได้เห็นเธอฉันก็สุขใจแล้วแม้ฉันเป็นคนที่ประทับใจเธอเช่นกันแต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดไป ได้แต่ยิ้มให้เธอเบาๆอยู่ในมุมที่เธอไม่สนใจแอบมองดูเธอไกลๆอย่างนี้
ร้านจีอศูนย์รวมของฝากอาหารพื้นเมืองและของฝากที่ระลึกที่ครบครันที่สุดในกระบี่น้ำพริกกุ้งเสียบสูตรเด็ดน้ำบูดูสูตรโบราณกุ้งเสียบยำสมุนไพรสินค้าพรีเมียมระดับโอท็อปห้าดาวและที่จีอเบเกอรี่เรามีอาหารและเครื่องดื่มทั้งอาหารไทยและฝรั่งข้าวน้ำพริกกุ้งเสียบไข่เจียวกุ้งไก่กรอบซอสมะนาวและยำจีอ กาแฟปั่นเม็ดมะม่วงและกาแฟเย็นน้ำผึ้งสดและกระบี่เพิร์ลภายในบริเวณร้านจีอท่านสามารถเลือกซื้อไข่มุกแท้ที่ร้านกระบี่เพิร์ลศูนย์รวมไข่มุกแท้จากฟาร์มไข่มุกเซาท์ซีมุกมาเบ้มุกอโกย่าท่านสามารถสั่งร้อยและขึ้นตัวเรือนได้ที่นี่พร้อมรอรับได้เลยอย่าลืมแวะมาพบกับบริการที่ครบวงจรของร้านจีอจากแยกคลองจีลาดหนึ่งกิโลเมตรไปทางอ่าวนางอยู่ทางขวามือพร้อมให้บริการทุกวัน แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโทร ศูนย์ เจ็ด ห้า หก สอง สอง เก้า สอง สี่ ห้า
บริษัทพอเองชวนทรานสปอร์ตจำกัด เราบริการรับส่งสินค้าทั่วราชอาณาจักร ด้วยทีมงานที่มีประสบการณ์นานกว่า สิบ ปี เน้นการบริหารและการบริการที่มีคุณภาพตรงต่อเวลา และดูแลสินค้าของท่านให้ได้รับความปลอดภัยและถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ บริษัทพอเองชวนทรานสปอร์ตจำกัด ขนส่งสินค้ารวดเร็วทันใจ ปลอดภัย ราคายุติธรรม ต้องบริษัทพอเองชวนทรานสปอร์ตจำกัด ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ห้า แปด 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 เจ็ด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง